มันคือเรื่องอะไรหรอ หนูเรียนจบแล้วดิเฮ้ยเรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้ว
ลูกสาวเราเรียนจบอย่างนี้หนูก็แต่งงานได้แล้วสิคะ แต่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 
เธอเข้าใจใช่ไหมว่าฉันจะไม่แต่งงานกับเธอเพราะฉันจะเรียนต่อคณะบริหาร
สัญญาไม่เป็นสัญญาเนี่ยวะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะนักลูกชายแก๊งประจิมมาให้
ไม่เอายังไงอะหนูจะสอบเข้าไปเรียนคณะเดียวกับพี่ชายให้ได้
เลิกยุ่งกับฉันสักที น่ารำคาญ
หนูอยากแต่งงานกับพี่ลีทังเพราะว่าพี่คือรักแรกของหนู
ขอบใจนะ
ขอบใจเรื่องอะไรอะ
โง่เอ้ย
เป็นลูกสาวโง่ๆแบบเนี้ยป้าก็มีความสุขแล้ว
มันเกินมาหน่อยแล้วอะ
ป้าพูดจริง
มันเกินมาตัวนึงอะป้า
อาเจกนะยินดีที่จะได้หนูมาเป็นสาพ้าย
แต่หนูไม่ยินดีเลยค่ะ
เธอจะมาตามเฝ้าไอหลีถังใช่ไหม
จะว่าฉันว่าโง่ใช่ไหม
โอ้ยอย่างเธอเนี่ยคำว่าโง่มันคงไม่พอหรอก
แล้วมันมีคำไหนที่มันแรงกว่านี้ไหมล่ะ
มีดิมันโถไงที่โง่คำว่าโง่
นี่ โหวันนี้แต่งตัวดูดีแปลกๆนะเนี่ย
ปรับปรุงตัวเองอะปรับปรุงผลิตภัณฑ์ไงลูกค้าจะได้จงรักภักดี
ปรับปรุงในส่วนของนิสัยด้วยนะ
ถึงจะกวนแล้ว หลับหลักปะล่ะ
เธอไม่มาตามฉันเหมือนเมื่อก่อนฉันกลัวว่าเธอจะมีใจให้ไบรอันอะ
โอ้ยพี่หนูจะไปชอบตาบ้านั้นได้ยังไง
ทำไมเธอถึงชอบไอหลีถัง
เพราะว่าเขา คือผู้ชายในฝันของฉัน
แล้วเธอจะมั่นใจได้ไง ว่าเขาจะรักเธอแบบที่เธอรักเขา
ก็ฉัน
เธอรู้หรือเปล่าว่าการลงทุนกับความรัก ให้กับคนที่ไม่เห็นค่ามันก็มีแต่จะขาดทุนนะ มันไม่เห็นแฟร์เลยเธอมีหลีถังในใจอยู่แล้วอะ แล้วฉันจะไปสู้มันได้ไง
นี่มันลูกสาวอ้วนนะเว้ยไม่ว่าจะผิดหวังสักเท่าไหร่หรือก็ต้องพยายามต่อไปพยายามต่อไปพยายามต่อไปจนกระทั่งวันหนึ่ง หรือประสบความสำเร็จ
คราวนี้เธอต้องเลือกฉันมันโถ ไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ตาม
ขอเป็นคนที่เธอใกล้ชิดแม้มีสิทธิ์แค่เพียงแอบฝัน แค่ได้เป็นคนนั้น
ไอ้ไบรอันเมื่อจะสู้สักทีวะ
ผมไม่สู้
ใช่เพราะคนที่ตัดสินใจเรื่องนี้จริงๆก็คือมันโถ
ขอเป็นใครสักคนที่รักเธอ จะเป็นอะไรก็ได้ในใจของ เธอ